ธุรกิจของ Beard Papa จะเป็นเกี่ยวกับการขายชูครีม ก็คือเป็นชูครีมที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทำมาอยู่ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะจุดเด่นของเราก็คือ fresh and natural ค่ะ ก็คือสดใหม่ค่ะ ก็คือเราจะอบพับสดใหม่ทุกวัน แล้วก็ตัวครีมเราก็จะทำใหม่ค่ะ แล้วก็ในการขายค่ะ เราจะบีบขายแบบลูกต่อลูกค่ะ ปกติแฟรนไชส์ของเราค่ะ จะขึ้นอยู่กับขนาดพื้นลูกค้าหรือว่าทางห้างแนะนำมาค่ะ จะเริ่มต้นที่ประมาณ 12 ตารางเมตร หรือสูงสุดประมาณ 25 ตารางเมตรค่ะ เริ่มต้นของแฟรนไชส์อยู่ที่ประมาณ 360,000ค่ะ อันนี้จะเป็นราคาค่าแฟรนไชส์ค่ะ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วอะค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ1.8 ล้านถึง2ล้านค่ะ อันนี้จะรวมทั้งค่าตกแต่งแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างค่ะ ทางเราจะมีการ training ให้ค่ะ คือทางตัว owner ค่ะ สามารถจัดสรรหาพนักงาน และทั้งตัว owner เองอะค่ะ สามารถมาเรียนรู้กับเราตั้งแต่เริ่มต้นได้เลย เราจะมีการจัด training ให้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ถ้ามาซื้อแฟรนไชส์กับ Beard Papa ของเรามั่นใจได้เลยว่า 1 product ของเราดีแน่นอนค่ะ 2 คือวัตถุดิบของเราใช้อย่างพรีเมียมค่ะ แล้วก็ทางบริษัทของเราอะค่ะ ใส่ใจ owner ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราจะมีการ meeting ประชุมกันทุกๆเดือนค่ะ ในเรื่องของยอดขายในเรื่องของกำไร แล้วก็ในเรื่องของส่วนของพนักงานแล้วก็คุณภาพต่างๆค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าเพจที่ Beard Papa ได้นะคะ หรือสามารถ add ไลน์ตรงนี้ด้านหลังได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ